ครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการ edition MIDI ไฟล์นะครับ พวกเครื่องสายหรือว่ากลองต่างๆของ Yamaha PSR SX 700 หรือ 900 นะครับ อันดับแรกก็คือเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่มีเพลง MIDI นะครับ จากนั้นนี่ก็กดไปที่ Song List หรือ MIDI ไฟล์นะครับ ไปที่ USB นะครับ แล้วก็ไปเลือกมา1เพลงนะครับ โทษที นะฮะ ไปที่ Player เอาไปที่ Player นะครับ หรือ MIDI นะครับ แตะเลยนะครับ อันนี้มันอยู่ใน USB นะฮะ เลือกมาสักเพลงหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเพลงฮักกันบ่ได้นะครับ จากนั้นกด Exit แล้วมากด Recording หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่โทษทีนะครับไฟมัน Multi Recording นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าเพจ Multi Recording นะครับ กด Mixer ก่อนนะครับ มันจะอยู่ Control Panel นะครับ ปกติให้เลื่อนมาที่ Song ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการปรับนะครับ แล้วก็กดออกไป ทีนี้ ให้กด ตัวนี้นะฮะ Record หนึ่งครั้ง กดเลยครับ กดปั๊บ แล้วก็หยุดก่อนครับ เพราะอะไรครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเราไปเปลี่ยนเครื่องสายหรือ sampling เนี่ย มันจะเด้งออกครับ นะฮะ จากนั้นก็เข้าไปที่ Mixer EQ เหมือนเดิมนะครับ สังเกตนะครับกลองทุกเบอร์จะอยู่เบอร์ 10 นะครับ ส่วนพวกเบสพวกอะไรจะอยู่เบอร์ 2 นะครับ แล้วก็เครื่องสายมันจะไล่ สังเกตว่าถ้าตัวไข่ปลามันดิ้นตรงไหนฮะ ก็นั่นแหละฮะ มันมี พวกไฟล์เครื่องสายอยู่นะฮะ ทีนี้ก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ นี่ฮะมันจะเป็น Standard Kit อยู่ ก็กดที่ User นะครับ เปลี่ยนเป็น Sampling นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น 2018 ของกลองอาจารย์โอเล่นะครับผม จากนั้นก็กดออกมาเลยครับ แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ นะครับมันจะเป็นเสียง sampling เลยนะครับ ทุกตัวนี้ปรับได้หมดเลยนะฮะผม แต่ว่าต้องเข้าไปที่ Mixer EQ ปิด MIDI นะฮะ แล้วก็พวก EQ Filter พวกนี้ก็ปรับได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากปรับตัวไหนก็ปรับได้เลยนะครับผม กด exit ออกก่อนนะฮะ แล้วหยุดสมมุติว่าเราแต่งเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะฮะ ผมเปลี่ยนแต่กลองก็พอนะครับ เพราะว่าจะได้ไปอย่างรวดเร็ว ให้กด Set up หนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับปุ่ม Set up นะฮะ อยู่ใกล้กับปุ่ม Step Edit นะครับ ปุ๊บเลยนะฮะ แล้วก็กด Execute หนึ่งครั้งครับ Complete แล้วนะฮะ มัน Complete แล้วนะครับ พอ Complete เสร็จปั๊บเนี่ย ก็กดปิด แล้วก็มากด Save นะครับ เซฟเนี่ยมันจะให้ถามว่าจะเซฟไว้ที่ user ไหม ถ้า user ก็ปุ๊บ มันก็จะโหลดลง user ให้ ตอนนี้ผมมีไว้แล้ว 2 เพลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเปลืองพื้นที่ เราก็เอาไว้ที่ MIDI เหมือนเดิมนะครับ ก็เขียนว่า save here นะฮะ save here นะฮะฮักกันบ่ได้เอาเหมือนเดิมใช่ไหมเอาชื่อเดิมนะครับ ถ้าเอาชื่อเดิมก็มันจะทับรอยเดิมเลยนะครับ แต่ถ้าเอาชื่อใหม่ปั๊บ มันก็จะไปสร้างไฟล์ให้อีกอันใหม่นะครับนะฮะเพื่อจะได้ง่ายต่อการจำนะครับ master มันก็จะถูกเก็บไว้กดโอเคครับ กด yes เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ลองมาฟังดูนะครับ นะครับเสียงแซมกลองจะอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ครับผม ครับ ครับแล้วก็นี่วิธีการเซฟของเครื่อง Yamaha นะครับ รุ่นใหม่ SX 700นะฮะ ต้องทำตามเทคนิคอย่างนี้เลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ท่านจะไม่สามารถเซฟกลองแซมหรือว่าเสียงแซมต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนได้ ในหมวดของ MIDI นะครับนะฮะ ขอบคุณครับ